สวัสดีครับวันนี้รุ่งครับพามาดูที่ดินนะแปลงสวยแปลงงามอีกแล้วนะครับแปลงนี้เห็นวิวเขาด้วยนะครับเห็นวิวเขาลิบๆเลยนะครับแล้วก็ไม่ห่างไกลความเจริญนะครับใกล้ตัวเมืองนครนายกนะครับแปลงละ50ตารางวานะครับ88ตารางวาและก็110ตารางวานะครับนี่นะครับเพียง9แปลงเท่านั้นนะครับกระซิบนะครับเพียง9แปลงเท่านั้นเดี๋ยวรุ่งครับพาเดินชมที่ดินนะครับวันนี้อัปเดตนะครับมาอัปเดตฝังท่อระบายน้ำนะครับฝังท่อระบายน้ำไว้เรียบร้อยแล้วทำเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ รางวัดอะไรไว้เรียบร้อยนะครับแบ่งแปลงไว้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยว เราเข้าไปดูที่ดินจริงกันทั้งมุมสูงมุม สวยๆนะครับเห็นวิวเขานะครับเชิญครับแล้วก็ ฟังรายละเอียดเงื่อนไขราคาแบบพิเศษพิเศษอีกนะครับรุ่งครับจัดให้เชิญครับ นี่ครับนี่ครับเห็นวิวเขาไหมครับวิวเขาใหญ่เนี่ยครับลิบๆเนี่ยครับ แปลงนี้เลยนะครับแปลงนี้แปลงละ50ตารางวานะแปลงนี้แปลงท้ายนี่53นะครับแล้วก็50ตารางวานะครับ นี่ครับสวยงามมากนะครับในแหล่งชุมชนนะครับมีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยนะครับในหมู่บ้านเนี่ยครับ นี่ครับมีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยแน่นอนนะครับน้ำไฟพร้อมนะครับต่อขยายได้เลยนะครับนี่ฮะและถนนในโครงการเนี่ยกว้าง8เมตรเลยนะครับเอารังวัดเรียบร้อยหมุดเขตบอกเรียบร้อยเนี่ยครับ นี่ครับหน้ากว้าง50ตารางวาก็10คูณ20 เมตรนะครับนี่ครับวิวเขาสวยมากนะครับแปลงนี้ได้เปรียบมากนะครับ ตำบลบ้านใหญ่อำเภอเมืองนครนายกนะครับแปลงนี้ รุ่งครับขายในราคาและเงื่อนไขพิเศษอีกแล้วนะครับซื้อสดโฉนดครุฑแดงแจ๋พร้อมโอนนะครับแล้วก็ มีแปลงนี้แปลงฝั่งนี้นะครับเรายื่นแบ่งแล้วนะครับแปลงนี้ฝั่งนี้88ตารางวานะครับแปลงละ88ตารางวาเพียง4แปลงแล้วก็แปลงสุดท้ายนู้น 109.9 ตารางวานะครับ รุ่งครับเปิดขายราคาและเงื่อนไขพิเศษนะครับเนี่ยฮะ สวยงามตรงนี้เราจะทำถนนกว้าง8เมตรให้เลยนะครับแล้วก็มีท่อระบายน้ำนะครับนี่ครับสวยงามครับฝังท่อระบายน้ำเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลงถนนนะครับหินคลุกอย่างดีเลยนะครับหินคลุกอย่างดีนะครับแปลงนี้อยู่ตำบลบ้านใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับห่างตัวเมืองนครนายกเพียง5กิโลนะครับห่างแยกจปรเพียง6กิโลเท่านั้นนะครับนี่ครับ สวยงามมากนะครับอยู่เส้นเลี่ยงเมืองสุพรรณิกานะครับสุพรรณิกาเข้าซอย สุวรรณสอน6เนี่ยเข้ามาเพียง600เมตรก็จะถึงหมู่บ้านนี้นะครับแล้วก็ที่ดินแปลงนี้เราแบ่งขายนะครับฝั่งนี้โฉนดครุฑแดงแจ๋พร้อมโอนฝั่งนี้ก็สดได้นะครับผ่อนได้พร้อมโอนประมาณ5-6เดือนนะครับนี่ครับลุงครับเปิดขาย เงื่อนไขพิเศษ สดได้ผ่อนปลอดดอกเบี้ย2ปีนะครับในราคา 8,000 บาทต่อตารางวานะครับจับต้องได้เลยนะครับวางดาวกับทางเราเข้าใช้ประโยชน์ที่ดินแล้วก็ ผ่อนกับทางเราฟรีดอกเบี้ยไป2ปีนะครับนี่ครับ น่าจับต้องน่าจับจองนะครับรีบเลยครับเพียง9แปลงนะครับเพียง9แปลงเท่านั้นสนใจทักมาคุยมาเจรจาได้เลยครับ ยินดีพิจารณาทุกเงื่อนไขนะครับเนี่ยฮะ สวยงามครับ ช้าอดหมดจริงๆนะครับ ในแหล่งชุมชนนะครับแปลงพอเหมาะพอเจาะ50ตารางวาถึง109ตารางวาเพียง9แปลงนะครับวิวเขาอย่างนี้เลยนะครับนี่นะครับบรรยากาศสดชื่นนะครับดินดำน้ำดีเมืองนครนายกนะครับใกล้เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับแล้วก็แปลงนี้นะครับถ้าท่านสร้างบ้านแล้วไปเที่ยวเขาใหญ่ใช้เวลาเพียง น่าจะไม่ถึง20นาทีนะครับห่างเขาใหญ่เพียง25กิโลเมตรนะครับนี่ครับ สวยงามมากสวยงามมาก นะครับ แล้วแปลงนี้หันหน้าทิศใต้นะครับหันหน้าทิศใต้รับลมตลอดทั้งปีเลยนะครับสร้างบ้านพักอยู่อาศัยสบายๆนะครับไม่ต้องยื่นแบงค์ไม่ต้อง ผ่านแบงค์ไม่ต้องเช็คเครดิตบูโรอะไรกันทั้งนั้นนะครับบัตรประชาชนพร้อมสำเนาทะเบียนบ้านมาคุยมาเจรจาผ่อนกับทางเราได้เลยครับนี่ครับแปลงนี้หันหน้าทิศเหนือนะครับฝั่งนี้นะครับ มีหลักเขตรังวัดบอกเรียบร้อยนะครับนี่ครับมีเสาบอกเรียบร้อยสนใจทักมาครับ 0957939496 สร้างบ้านพักตากอากาศหรือจะเหมาทำรีสอร์ทยังได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ